สปอยมังงะฟรีเรนตอนที่ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบสอง หลังจากที่กุ๊กได้ให้แมทมาช่วยกำจัดพวกขุนนางที่โกงกินทั้งหมดในวีเซ่และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกุ๊กก็จะสอนอารมณ์ที่แมทกำลังตามหาให้โดยความช่วยเหลือจากแมทก็ทำให้ตัวกุ๊กนั้นได้ขึ้นเป็นผู้นำของวีเซ่และเขาก็เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองให้น่าอยู่ขึ้นตามความฝันของลูกชายที่ได้จากไปซึ่งไทม์ไลน์ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่คณะผู้กล้าฮิมเมลสามารถปราบราชาปีศาจลงได้ลอร์ดกุ๊กจึงได้ตั้งคำถามกับแมทว่าเขารู้สึกอย่างไรที่ราชาของตนถูกโค่นล้มแต่แมทก็ตอบว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเป็นพิเศษพร้อมกับชงชาต่อไปโดยสีหน้าไม่ทุกข์ร้อนในระหว่างนั้นกุ๊กก็ได้มองชาวเมืองของเขาจากระเบียงที่แน่นอนว่ากำลังจัดงานเฉลิมฉลองให้กับยุคสมัยแห่งความสงบสุขของมนุษยชาติและนี่จึงทำให้กุ๊กก็ได้เกิดความคิดขึ้นมาว่าเขาจะใช้โอกาสดีแบบนี้ในการแต่งตั้งให้แมทเป็นจอมเวทประจำตระกูลกุ๊กอย่างเป็นทางการยังไงซะการเปิดตัวแมทต่อสาธารณชนก็ยอมทำให้เขามาช่วยงานเบื้องหน้าได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเมื่อชาที่แมทชงเสร็จได้วางลงตรงหน้าโดยกลิ่นหอมของมันก็ทำให้กุ๊กนั้นอดสงสัยไม่ได้ทำไมข้าถึงรู้สึกคุ้นๆนะอะไรดลใจให้นายใช้ใบชานี้เหรอท่านกุ๊กไม่ชอบหรอครับมีคนรับใช้คนนึงบอกว่าภรรยาที่เสียไปของท่านชอบชานี้ครับนั่นทำให้กุ๊กรู้สึกแปลกใจโดยปกติคนรับใช้ของเขาจะไม่พูดเรื่องส่วนตัวให้คนนอกฟังง่ายๆแสดงว่าปีศาจนั้นมีพฤติกรรมหลอกลวงมนุษย์โดยธรรมชาติเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจแม้ว่าปีศาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นก็ตามซึ่งพฤติกรรมแบบนี้แหละทำให้กุ๊กมั่นใจว่าแมทจะสามารถทำงานเพื่อเชื่อมสัมพันธ์กับขุนนางคนอื่นได้อย่างแน่นอนยังไงการมีพันธมิตรมากมายย่อมเป็นเรื่องที่ดีการฆ่าฟันแบบที่เคยทำเอาไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายหลังจากที่กุ๊กได้ยกชาขึ้นจิบก็บอกอีกว่าแมทสิ่งที่พวกเราคุยกันเมื่อกี้เป็นเรื่องชั่วร้ายนะนายเข้าใจไหมผมไม่เข้าใจแนวคิดเรื่องความชั่วร้ายครับแต่ผมเข้าใจว่าท่านกุ๊กกำลังรู้สึกสนุกอยู่นะนั่นสินายเองก็ดูจะสนุกอยู่เหมือนกันนี่และสำหรับแมทที่ไม่เข้าใจทั้งความดีและความชั่วกุ๊กก็ได้บอกให้แมทคอยปฏิบัติตามในทุกๆคำสั่งจงฆ่าเมื่อถูกสั่งให้ฆ่าแล้ววันหนึ่งแมทก็จะเข้าใจด้วยตัวเองแล้วถ้าเกิดถึงตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจล่ะครับยังไงข้าก็จะตอบแทนที่ยืมพลังของนายมาข้าจะคอยอยู่เคียงข้างนายจนกว่าจะเข้าใจแม้ว่านั่นจะต้องไปสิ้นสุดที่ก้นบึ้งของนรกก็ตามทางด้านแมทที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้เอ่ยถามว่าลอร์ดกุ๊กวางแผนที่จะกำจัดเขาทิ้งในอนาคตแล้วหรือยังแต่กุ๊กก็เผยรอยยิ้มแล้วถามกลับว่าแมทคิดยังไงล่ะซึ่งแมทก็ตอบว่าเขาจะตั้งตารอให้ถึงวันนั้นและภาพก็ตัดไปตอนที่กุ๊กได้แนะนำแมทให้กับชาวเมืองวีเซ่อย่างเป็นทางการก่อนที่แมทจะเริ่มเข้าสังคมกับขุนนางคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาเรื่องการเรียนการเล่นหมากรุกแม้กระทั่งเข้าร่วมงานเต้นรำหรือจะขี่ม้าก็ตามแต่เขาก็สามารถทำได้เหมือนกับเป็นมนุษย์ทั่วไป ในวันที่มีแขกมาเยี่ยมลอร์ดกุ๊กแมทก็จะคอยเสิร์ฟน้ำชากับของว่างจนถึงวันงานประชุมของขุนนางผู้มีอิทธิพลแมทเขาก็ทำได้เป็นอย่างดีข้าจะขอถามเจ้าหน่อยแล้วกันนะทำไมถึงเลือกที่จะอยู่ร่วมกับพวกเราที่ป้อมปราการวีเซ่นี้ล่ะทางด้านแมทได้ให้คำตอบพร้อมรอยยิ้มว่าตลอดเวลาที่ผ่านมากองทัพของราชาปีศาจได้ห้ำหั่นกับกองทัพของมนุษย์อย่างไม่จบไม่สิ้นไม่ว่าฝ่ายไหนต่างก็เสียเลือดเนื้อไปมากมายการที่เขามาอยู่ตรงนี้และได้ใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ก็เป็นเหมือนก้าวแรกเพื่อให้การอยู่ร่วมกันของมนุษยชาติกับปีศาจเป็นจริงขึ้นมาได้ซึ่งขุนนางที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกประทับใจและบอกว่าถ้าปีศาจทุกตนเป็นมิตรเหมือนกับแมทคงจะเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วแมทเต็มใจที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องวีเซ่หรือไม่ทว่าก่อนที่แมทจะได้ให้คำตอบอะไรกุ๊กก็ได้เข้ามาเรียกตัวแมทออกไปซะก่อนเพราะตอนนี้สถานการณ์ของเมืองป้อมปราการวีเซ่กำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะกองทัพของราชาปีศาจที่เหลือรอดบางส่วนกำลังมุ่งหน้ามายังที่นี่ซึ่งแมทเองก็รับรู้ได้จากการตรวจจับพลังเวทระหว่างนี้ลอร์ดกุ๊กก็ได้ถามแมทถึงพวกขุนนางเมื่อกี้ว่าคุยอะไรกันทางด้านแมทเองก็ตอบว่าขุนนางพวกนั้นเหมือนจะพยายามทดสอบความจงรักภักดีของเขาอยู่นั่นทำให้กุ๊กที่ได้รู้แบบนั้นก็ยิ้มเยาะช่างโง่เขลาเสียจริงนะนายนะไม่รู้จักความจงรักภักดีสักหน่อยไปซะสิไปจัดการศัตรูของวีเซไปเข่นฆ่าเผ่าพันธุ์ของตัวเองซะยังไงนายก็ไม่มีความจงรักภักดีอยู่แล้วนี่หลังจากนั้นแมทก็ได้ยืนอยู่ท่ามกลางพวกปีศาจที่ถูกสังหารด้วยน้ำมือของตนเองซึ่งผู้นำทัพในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าแมทจะไม่รู้จักเขาผมคิดว่านายจะฉลาดกว่านี้ซะอีกนะทั้งที่ผมพยายามเจรจาให้กลับไปแท้ๆไม่น่าเชื่อว่ากองทัพปีศาจจะน่าสมเพชเช่นนี้เมื่อได้สูญเสียราชาปีศาจผู้ที่มีอำนาจสั่งการสูงสุดไปและพ่อแมทได้เดินทางกลับมายังป้อมปราการวีเซก็ได้พบกับชาวเมืองมากมายที่รอต้อนรับเขาเป็นอย่างดีท่ามกลางเสียงปรบมือและการยกย่องจากชาวเมืองทุกคนต่างก็ประทับใจในตัวแมทที่ต่อสู้เพื่อปกป้องเมืองนี้เอาไว้ซึ่งนอกจากที่เขาจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเขาก็ยังอาสาตัวเองเป็นครูผู้สอนเวทมนต์อีกด้วยถึงแม้อาจจะดูแปลกที่แมทนั้นสามารถใช้เวทมนต์ของมนุษย์ได้มากมายแต่นั่นก็เป็นเพราะโซลิเทลเคยสอนเขาเอาไว้เพราะเธอนั้นได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเวทมนต์ของมนุษย์ด้วยเช่นกันแล้วเวทโซทรัคล่ะตอนนี้มันเป็นเวทโจมตีพื้นฐานที่พวกเราใช้กันนายสามารถใช้เวทมนต์นี้ได้ไหมแน่ละว่าแมทก็สามารถใช้ได้และยังบอกอีกว่าเป็นเวทมนต์ที่เพื่อนเก่าของเขาคิดค้นขึ้นมาซึ่งถ้ายังจำกันได้ก็คือควาวนั่นแหละนะแถมแมทเขายังเคลมด้วยว่าตัวเขาสามารถใช้โซทรัคได้ดีกว่ามนุษย์คนไหนๆทางด้านกุ๊กที่ได้รู้แบบนั้นก็ได้พาแมทมาที่โบสถ์เพื่อเจอกับใครบางคนเดนเคนสมัยเด็กเขากำลังสวดภาวนาอยู่เพียงลำพังเขาเป็นลูกชายของญาติของกุ๊กที่ได้สูญเสียพ่อแม่ไปซึ่งกุ๊กเองก็รู้สึกเห็นใจและไม่อยากให้เขาต้องจมอยู่กับความโศกเศร้า เมื่อก่อนเดนเคนก็ชอบมาเล่นกับลูกสาวของข้าอยู่บ่อยๆ เขาพูดอยู่ตลอดว่าอยากจะเป็นจอมเวทเมื่อโตขึ้น แมทจงสอนเวทมนต์ให้กับเดนเคน เขาจะได้ไม่ต้องมัวคิดถึงแต่เรื่องของพ่อกับแม่ ในเมื่อเป็นคำสั่งแมทก็ตกลง เขารอให้เดนเคนออกมาจากโบสถ์ก่อนที่จะเป็นฝ่ายเข้าไปแนะนำตัว ซึ่งโดยชื่อเสียงเรียงนามของแมทที่ต่อสู้กับปีศาจเพื่อปกป้องวีเซ ก็มีหรือที่เดนเคนจะไม่รู้จัก แต่ถึงอย่างนั้นเดนเคนก็ปฏิเสธที่จะให้แมทมาเป็นอาจารย์สอนเวทมนต์ของเขา เขานั้นไม่ไว้ใจปีศาจเพราะพวกมันเป็นคนฆ่าทั้งพ่อกับแม่ ทว่าแมทที่ได้รู้แบบนั้นก็ยังยืนยันคำเดิม โดยให้เหตุผลว่าการที่เดนเคนต้องเสียพ่อแม่ไปโดยเงื้อมือของปีศาจก็ยิ่งเป็นเหตุผลที่ดีในการเรียนรู้เวทมนต์ ซึ่งเดนเคนเขาก็ได้ลองถามแมท นายน่ะแข็งแกร่งหรือเปล่าล่ะ แน่นอนครับ ผมแข็งแกร่งกว่าปราชญ์แห่งการล่มสลายทุกคน งั้นเหรอ แล้วถ้าฉันโตขึ้นจะแข็งแกร่งพอจะฆ่านายได้ไหม นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับประสงค์ของท่านเดนเคนขอรับในระหว่างการฝึกฝนเวทมนต์ เดนเคนก็ได้ลองยิงโซทรัคออกไปยังภูเขาหินที่อยู่อีกฟากของทะเลสาบ ซึ่งระยะทางใกล้แบบนี้สำหรับปีศาจยังทำได้ยากเลยล่ะนะ เช่นเดียวกับเดนเคนที่ได้พยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็ล้มเหลว และก็เหมือนว่าเขาจะเริ่มไม่มีสมาธิแล้วด้วยซึ่งทางด้านแมทที่ได้เห็นแบบนั้นก็แนะนำให้เดนเคนไปพักก่อนจะดีกว่า ทว่าเดนเคนกลับตั้งท่าแล้วยิงออกไปอย่างรวดเร็ว และมันก็สำเร็จในแค่ชั่วพริบตา ก่อนที่เขาจะหันกลับไปหาแมทด้วยรอยยิ้มอย่างภาคภูมิใจ พร้อมกับตกลงที่จะหยุดพักกันก่อน และก็พอดีกับที่รถม้าของกุ๊กได้มาถึง พร้อมกับลูกสาวของเขาที่เข้ามาทานมื้อกลางวันกับเดนเคน ซึ่งเธอเนี่ยก็คือภรรยาของเดนเคนในอนาคตนั่นแหละนะระหว่างที่กุ๊กกับแมทได้เฝ้าดูเด็กๆทั้งสองคน แมทก็บอกกับกุ๊กว่าเดนเคนนั้นไม่ไว้วางใจเขา ซึ่งนั่นก็ไม่ทำให้กุ๊กแปลกใจนัก ที่จริงเขาเองก็ไม่อยากจะแนะนำให้ลูกของญาติตัวเองต้องมารู้จักกับแมทผู้ที่หลอกลวงคนอื่นได้ดีกว่าใครๆ แต่ว่ามนุษย์อย่างเราน่ะต้องมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ต่อไป ถึงแม้นั่นจะเป็นการอยู่เพื่อแก้แค้นก็ตาม ตอนนี้เดนเคนน่ะดีขึ้นมากจากเมื่อก่อน ช่างน่าดีใจจริงๆนะที่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กคนนั้นอีกครั้ง แล้วก็แมทนายเป็นทั้งอาจารย์ทั้งศัตรูที่เดนเคนอยากจะลงมือกำจัดในสักวัน จงรักษาให้เป็นแบบนี้ต่อไปด้วยล่ะด้านแมทตอบตกลงตามนั้น ก่อนที่จะมองไปยังลูกสาวของกุ๊กและได้ถามขึ้นว่าเธอนั้นแอบชอบเดนเคนหรือเปล่านะ แต่กุ๊กเขาก็ยิ้มเยาะพร้อมปฏิเสธว่ามันเป็นไปไม่ได้ แมทเนี่ยไม่เข้าใจมนุษย์เอาเสียเลยหลังจากวันนั้นแมทก็ยังคงสอนเวทมนต์ให้เดนเคนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการจำกัดพลังเวท ทั้งสอนในด้านทฤษฎี สำหรับภาคปฏิบัติเมื่อเดนเคนเริ่มโตขึ้น ก็ได้เรียนรู้ทักษะการต่อสู้ จนกระทั่งเดนเคนได้เข้าร่วมกับกองทัพ และแน่นอนว่าเขาประสบความสำเร็จไม่ใช่น้อย ซึ่งในระหว่างนั้นความสัมพันธ์ของเดนเคนกับลูกสาวของกุ๊กก็เริ่มใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น จนวันหนึ่งกุ๊กก็ได้บอกกับแมทว่าพวกเขาสองคนนั้นจะแต่งงานกันอีกไม่นานเดนเคนจะได้มาเป็นลูกเขยของตระกูลกุ๊กแล้วล่ะนะซึ่งแมทที่ได้รู้แบบนั้นก็ยิ้มออกมาแบบแปลกๆจนกุ๊กอดถามไม่ได้นั่นทำหน้าตาอะไรของนายน่ะผมก็แค่ยิ้มแบบปกตินี่ครับดูเหมือนว่าเรื่องที่ผมเคยพูดจะถูกต้องนะข้าไม่เห็นจะจำได้ว่าเรื่องอะไรก็ดูเหมือนว่าที่พ่อตาเขาจะไม่คิดจริงๆแหละนะว่าลูกสาวจะไปมีใจให้เดนเคนซะงั้นก่อนที่เขาจะบอกข่าวร้ายกับแมทในตอนนี้เมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือได้ถูกปีศาจเพียงตัวเดียวเข้าเล่นงานโดยที่มันลงมือสังหารชาวเมืองทั้งหมดและยังหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยซึ่งนั่นก็ทำให้ชาวเมืองที่นี่ต่างวิตกกังวลกันมากส่วนพวกขุนนางเองก็มากดดันให้กุ๊กควบคุมแมทด้วยกำไลสะกดใจซะแถมเพื่อที่จะให้พวกชาวเมืองเห็นด้วยกับความคิดนี้พวกขุนนางก็ยังปล่อยข่าวลือว่าถ้าหากควบคุมแมทด้วยกำไลสะกดใจได้ก็จะได้รับความร่ำรวยอันมหาศาลจากพลังของแมทในตอนนี้กุ๊กก็ได้เอาคำสั่งที่พวกขุนนางเขียนขึ้นมาให้แมทลองอ่านดูนายจะต้องตกอยู่ภายใต้คำสั่งที่ต้องรับใช้ชาวเมืองวีเซและห้ามมีเจตจำนงแห่งความชั่วร้ายโดยเด็ดขาดคิดว่าไงล่ะช่างน่าขำจริงนะว่าไหมคนพวกนั้นไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับปีศาจสักนิดเดียวแล้วนายเต็มใจจะสวมกำไลนั่นไหมล่ะถ้าวันหนึ่งนายรู้สึกถึงเจตจำนงแห่งความชั่วร้ายขึ้นมาก็จะต้องตายทันทีทางด้านแมทได้เผยรอยยิ้มให้กับเขาท่านกุ๊กท่านจะอยู่เคียงข้างผมไปจนถึงก้นบึ้งของนรกใช่ไหมล่ะครับกุ๊กได้ตอบว่าใช่ก่อนที่แมทจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นแบบนี้ก็สนุกดีไม่ใช่เหรอหลังจากที่แมทได้สวมกำไลสะกดใจเขาก็ยังคงทำงานให้กุ๊กต่อไปโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาแม้แต่น้อยแมทนั้นคอยอยู่เคียงข้างกุ๊กในตอนที่ลูกสาวของเขาป่วยหนักและสุดท้ายเธอก็ต้องเสียชีวิตลงกุ๊กนั้นรู้สึกเศร้าใจไม่ต่างจากเดนเคนเขาได้พูดปลอบใจเดนเคนว่าถึงแม้เธอจะมีร่างกายที่อ่อนแอมาโดยตลอดแต่เดนเคนก็ทำให้เธอได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตถึงอย่างนั้นก็ตามหลังจากวันนั้นเดนเคนเขาก็ไม่กลับมาที่ป้อมปราการวีเซ่อีกเลยซึ่งกุ๊กเองก็เข้าใจว่าเดนเคนคงจะทำใจยากทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ลงแรงอุทิศเพื่อช่วยภรรยาของเขาไปมากมายแต่สุดท้ายก็ช่วยเธอเอาไว้ไม่ได้พอเวลาได้ล่วงเลยไปหลายปีพร้อมกับกุ๊กที่แก่ชราลงไปมากแต่เขาก็ยังไปสวดภาวนาที่หลุมศพของลูกสาวทุกๆวันแม้ว่าร่างกายจะไม่แข็งแรงและต้องมีแมทคอยช่วยอยู่เสมอเดี๋ยวผมจะเรียกรถม้าให้นะครับไม่เป็นไรข้าชอบเดินมากกว่านายเนี่ยดูไม่เปลี่ยนไปเลยนะช่วงเวลาสามสิบปีที่เราอยู่ด้วยกันคงจะแค่พริบตาสำหรับนายเองละสิทางด้านแมทที่ได้ยินแบบนั้นก็เอ่ยตอบด้วยสีหน้าจริงจังถึงแม้ว่านี่จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็จริงครับแต่สำหรับผมมันก็หาอะไรมาแทนที่ไม่ได้ นั่นสิข้าก็รู้สึกแบบนั้นนายนี่เป็นเพื่อนซี้ของข้าจริงๆแต่พอแบบนั้นผมก็เลยจะทำลายมันลงทั้งหมดแมทได้เอ่ยพร้อมปลดปล่อยดิอันโกเซ่อย่างช้าๆถ้าผมทำแบบนี้จะต้องเข้าใจแนวคิดเรื่องเจตจำนงแห่งความชั่วร้ายและเกิดความรู้สึกผิดบาปขึ้นมาได้อย่างแน่นอนครับซึ่งแมทก็รู้ดีว่าผลของกำไลสะกดใจจะทำให้เขาเป็นยังไงและถ้ายังจำกันได้การที่เขาทำแบบนี้มันก็อยู่ในแผนตั้งแต่แรกแล้วพอแมทเคยได้ข้อสรุปมาว่าการฆ่าคนที่มีความสัมพันธ์ต่อตนเองจะทำให้เกิดความรู้สึกผิดบาปขึ้นมาแล้วมีหรือที่เขาจะไม่ลงมือทำลายความสัมพันธ์ที่ล้ำค่าทั้งสามสิบปีโดยน้ำมือของตนเองแต่ทว่าตอนนี้กุ๊กกับยิ้มออกมาพร้อมหยิบบุหรี่มวนสุดท้ายขึ้นมาสูบระหว่างที่แมทกำลังจุดไฟให้กุ๊กก็ได้พูดขึ้นในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีนะก็ทำเอาแมทถึงกับประหลาดใจที่กุ๊กนั้นรู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งแมทจะทำแบบนี้แต่สำหรับกุ๊กเขารู้มาโดยตลอดยังไงก็จับตาดูแมทมาตั้งสามสิบปีนี่นะระหว่างที่ทองคำค่อยๆกลืนกินร่างทีละน้อยกุ๊กก็ยังพูดด้วยท่าทีสงบนิ่งว่าแมทน่ะเป็นคนชั่วช้าที่สักวันจะต้องถูกลงทัณฑ์เหมือนกับตัวเขาในตอนนี้ไงล่ะไม่ช้ากุ๊กก็ได้เอ่ยคำพูดสุดท้ายที่ผ่านมาสนุกมากเลยนะแมทขอรับผมเองก็สนุกเหมือนกันพอทางร่างของกุ๊กได้กลายเป็นทองคำทุกๆอย่างในเมืองป้อมปราการวีเซก็มีสภาพไม่ต่างไปจากเขาและนี่ก็เป็นอันจบมังงะฟรีเรนตอนที่ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบสอง